ก็สวีดัสสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเชียงสี่สองศูนย์เอ็มอีกครั้งนึงนะครับ ก็วันนี้ก็จะห่างหายจากเรื่องรถกันบ้างนะครับ ผมก็มาทำบ้านกันบ้างนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวตัวสวิตช์ไฟอัตโนมัตินะครับผม ตัวนี้ก็จะต้องทำการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะ แล้วก็ใช้แอปเป็นตัวควบคุมนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูในกล่องกันเลยนะครับ ในกล่องก็จะมีปลั๊กอยู่อันเดียวนะครับผม แล้วก็คู่มือนะครับ เราก็จะต้องไปโหลดแอปมานะครับผม แอปชื่อว่าตาโปนะครับ นี่ผู้ช่วยผมมาแล้วนะครับผม งอคงนะครับ ผู้ช่วยช่างนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เสียบปลั๊กเข้าไปกับเต้าเลยนะครับ มันก็จะมีไฟขึ้นกระพริบกระพริบก่อนนะครับ ครั้งแรกนะครับผม ก่อนที่เราจะทำการเชื่อมต่อนะครับผม เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่แอปของมันเลยนะครับ แอปตาโปนะครับ เดี๋ยวจะไปเข้าในแอปให้ดูนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันในแอปเลยนะครับ ก็ตัวแอปเราก็เข้าไปโหลดใน Google Play Store ได้เลยนะครับผมพิมพ์ว่า Tapo ที พี Link Tapo นะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับผม ก็ทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ ก็พอเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการสมัคร ไอ ดี แล้วก็เชื่อมต่อเข้าไปได้เลยนะครับ มันจะมีขั้นตอนบอกเราอยู่นะครับ เชื่อมต่อไม่ยากนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมได้เชื่อมไว้เรียบร้อยนะครับผม พอเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมจะตั้งชื่อไว้ว่าเป็นไฟไอ้พัดลมห้องแมวนะครับผม เราก็จะสามารถ control เปิดปิดไฟจากปุ่มนี้ในแอปเราได้เลยนะครับ ก็ไม่ไม่ใช่เปิดปิดไฟหรอกครับ ถ้าเราเสียบไฟมันก็จะเป็นไฟนะครับ แต่อันนี้เสียบพัดลมก็จะเป็นพัดลมนะครับผม แล้วก็สามารถตั้งเวลาที่เปิดปิดไว้ได้ด้วยนะครับ ว่าให้เปิดกี่โมง ปิดตอนกี่โมงนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันลิงก์กับ Google Assistant นะครับผมสามารถสั่งการผ่านเสียงได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมจะสั่งการผ่านเสียงผมก็จะพูดว่า Google Assistant เปิดไฟห้องแมว อ่า ก็จะเปิดทันทีเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการยกตัวอย่างนะครับ อย่างผมตั้งไว้ว่าเปิดพัดลมห้องแมวเนี่ยครับ ผมก็เรียก Google Assistant เปิดพัดลมห้องแมวนะครับ มันก็จะเปิดอัตโนมัติเลยนะครับ หรือว่าเราจะปิดนะครับผม ตัวนี้ของผมใช้เป็น Samsung นะครับ เราก็จะเรียก Google Assistant โดยกดปุ่มตรงกลางข้างล่างนะครับ ค้างไว้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับผม ก็นี่นะครับผมสั่งปิดพัดลมอยู่นะครับผมพัดลมมาแล้วนี่ก็สั่งเปิดนะครับผมพัดลมทำงานแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ